คนที่มีความประมาทในชีวิต อย่างท่าน ใครว่า พุทธ ชายชีวกุมารภัจจ์จะนึกชื่อไม่ออกนะ คือท่านอาชีวกุมารภัจจ์จริงๆท่านเป็นคนที่มีความประมาท ฟังเทศจากพระเจ้าจบเดียวเป็นพระโสดาบัน ถ้าต่อมาความประมาทก็เกิดขึ้น ท่านเป็นหมอที่เก่งที่สุดแต่ท่านก็ลืมความเป็นจริงท่านคิดว่าท่านจะตายก่อนพระพุทธเจ้า ต่อมาเมื่อพระเจ้านิพพานเสียก่อน ก็เสียใจมาก คิดว่าเราเป็นคนประมาท มีความทรงตัวแค่พระโสดาบัน เราคิดว่าเราจะตายก่อนพระพุทธเจ้าอาศัยพระเจ้าเป็นที่พึ่งเพื่อไปนิพพาน ตอนนี้พระเจ้านิพพานเสียก่อนเราก็เป็นคนไม่มีอะไรแล้ว คิดตัดสินใจว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรแล้วร่างกายก็ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทรัพย์สมบัติไม่มีความหมาย หมดปัญญาไม่มีความหมายร่างกายไม่มีความหมายเราไม่ต้องการมาอีก เมื่อเผาพระพุทธเจ้าเสร็จก็ไม่เข้าบ้านเข้าป่า ไปอยู่ในถ้ำ ไปอยู่ในถ้ำที่ไม่ลึกนักก็มีคนตามไปขอยา ท่านรำคาญเลยเข้าถ้ำลึกมากกับป่าลึกก็เป็นที่ไม่ฟังคนไปไม่ถึง ตั้งใจนอนตรงนี้ คิดว่าเราเป็นคนไม่มีอะไรร่างกายไม่มีความหมาย ร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตายก็ช่างมัน ในเมื่อพระเจ้านิพพานแล้วเราก็ไม่ควรอยู่ คืออารมณ์อย่างนี้บรรดาพระพุทธบริษัทเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์ ที่มีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา อันนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ แล้วท่านก็ไม่เข้าใจ ท่านก็นอนตะแคงขวาหันหน้าเข้าหาฝาถ้ำเวลานั้นปรากฏมีแสงคล้ายๆแสงฟ้าแลบ และเสียงมันฟ้าผ่า แล้วก็ไม่เสียงก้องว่า โกมารภัจจ์เธอเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหม ท่านตอบว่าใช่ เสียงนั้นก็หายไป ท่านก็คิดตัดสินใจแบบนี้ว่าเราจะตายตรงนี้ เราไม่ต้องการร่างกายนี้ต่อไปอีก เราเป็นคนไม่มีบ้านเราเป็นคนไม่มีสมบัติ แม้แต่ร่างกายเราก็ไม่ต้องการมันอีก พอคิดอย่างนี้เสร็จก็มีเสียงมันฟ้าผ่ามีเสียงฟ้าแลบเหมือนกัน เสียงสถานตามแต่โกมารภัจจ์เธอเป็นสาวกองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมท่านตอบว่าใช่เพียงแค่3 ครั้ง พอครั้งที่3ท่านบอกท่านเลยหลับเลย คำว่าหลับก็หมายถึงว่าเป็นพระอรหันต์ไปนิพพาน หากว่าบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านที่ยังทำตนไม่ถึงพระโสดาบันก็ดี ไม่ถึงพระอรหันต์ก็ดี ในตอนต้นท่านยังมีความประมาทอยู่บ้าง ถ้าว่าตอนท้ายไม่ประมาทอย่างท่านโกมารภัจจ์ ให้มีความรู้สึกว่าครูบาอาจารย์ของเราก็ตายไปแล้วพระพุทธเจ้าก็ตายไปแล้ว แต่เราจะไปอยู่แค่ไหนชีวิตของเราก็ต้องตายเช่นเดียวกัน ถ้ายังหลงร่างกายอยู่อย่างนี้อีกก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ทั้งที่ดีเราไม่ควรสนใจในร่างกาย แต่ว่าไม่ต้องเข้าป่าอย่างท่านโกมารภัจจ์ เป็นแต่เพียงคิดว่าวันหนึ่ง เราจะมีความเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ครบถ้วน รายการที่สองเราจะมีศีลครบถ้วน รายการที่สามเราจะมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ เราจะไม่ติดร่างกายภายในคือร่างกายของเรา ไม่ติดร่างกายภายนอกคือร่างกายคนอื่น ไม่ติดทุกอย่างในโลก ถ้าทุกอย่างในโลกมันจะดีแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าถ้าเราตายเสียแล้วมันก็หมดไปทรัพย์สมบัติต่างๆไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถจะครองสมบัติต่อไปได้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน